สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กันที่โอเพนรถไม้ล้อมนั่นเองค่ะ แหล่งรวมไม้มงคลไม้ประธานนะคะ ที่เยอะที่สุดแล้วก็คุณภาพดีมากๆ รับรองว่ารับไปไม่มีตายแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังมองหาไม้มงคลไม้ประธานนะคะ เรามีมากกว่านั้น เรามีไม้ลีลามากกว่า ห้าสิบ ต้นให้เลือกกันเลยนะคะ อย่างต้นที่เฟิร์นอยู่นี้นะคะอ่าเห็นไหมล่ะ สวยด้วยธรรมชาติ สวยด้วยสร้างเองไม่ต้องพึ่งมือหมอนะคะ ไม่ได้เหมือนคนนะ เป็นยังไงเอ็นสวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะ จะเอาไปตั้งตามคาเฟ่นะคะ เก๋ๆหรือว่าอยู่ตามบ้านนะคะ คนแบบสไตล์คนมีตังค์อะต้นมันเอ็นมันสวยอะไรแบบเนี้ยเรามีเลือกมากมายเลย ต้นนี้ที่อยู่นะคะก็คือต้นต้น เอ๊ะ ต้นว่านแม่น้ำโขงนั่นเองค่ะ แถบภาคอีสานนะมีเยอะมากๆเลย แต่ที่สวยแล้วก็เป็นลีลาแบบนี้นะคะ ไม่มีแล้วนะ มีเพียงต้นเดียวเท่านั้น มีเพียงหนึ่งเดียว ถ้าใครเจอเนื้อคู่แล้วต้องรีบๆจอง รีบๆดูกันเลยนะคะ มีให้ชมมากกว่านี้อีก เดี๋ยวเราไปชมต้นไม้ลีลานะคะ อีกหลายๆต้นกันต่อเลยค่ะ เชิญชมค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นต้นที่สองของไม้ลีลานั่นเองค่ะ รหัสต้นคือรหัส เค สอง ต้นนี้มีลักษณะพิเศษคือเอียงเอนและเป็นต้นไม้ที่ไม่สูงมากนะคะ อันนี้จะปลูกตามริมห้วยหรือว่าริมน้ำตกนะคะ เวลาบ้านที่เราสร้างน้ำตกอะไรอย่างนี้ก็สามารถนำต้นนี้ไปวางไว้ได้นะคะ เพื่อจะเป็นชิงช้านะคะ เล็กๆห้อยตุ๊กตงตุ๊กตา หรือว่าจะเป็นให้ลูกๆเด็กๆนะคะ นั่งเล่นมุดไปมุดมาอันนี้ก็เหมาะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะลองขึ้นไปนั่งให้ดูนะสำหรับต้นนี้เป็นไม้ลีลาที่หายากมากๆเลยนะคะ สวยธรรมชาติไม่มีใครเกินเลยแถมตรงนี้นะคะ ใครที่ต้องการนำไม้ประดับนะคะ มาปลูกเพื่อเพิ่มความสวยงามเนาะถ้าไม่อยากจะขึ้นไปนั่งเพิ่มความสวยงามก็สามารถนำมาปลูกตรงนี้ได้ด้วยอีกเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยเดี๋ยวเฟิร์นจะขึ้นไปดูนะว่ามันสามารถนั่งได้จริงๆนะ แต่ว่ามันก็จะลำบากนิดนึงด้วยว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วก็ไม้มันก็จะผุๆนิดนึงนะคะ นานแล้วกว่าจะมานั่นไง เห็นไหม
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทหักแล้วห้าสิบ ฮึด อ่า นี่ละค่ะ เป็นยังไง อ่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บนต้นของต้นนี้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมลักษณะการดีไซน์ของต้นนะ ถ้าเป็นทั่วๆไปเราจะต้องมีการตัดตกแต่งใช่ไหมแต่ว่าต้นไม้เนี่ยธรรมชาติเขาสร้างขึ้นเองสร้างขึ้นมาได้สวยขนาดนี้ด้านซ้ายนะคะก็มีพุ่มไม้ส่วนด้านขวาก็ยังมีกิ่งไม้นะคะเมื่อเขาโตงอกงามนะจะสวยงามแล้วก็เป็นร่มเงาแถมยังมีความลีลามาให้อีกด้วยนะคะสำหรับต้นนี้แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปชมต้นด้านหลังกันต่อนะคะเป็นต้นไม้ที่แสนจะธรรมดามากๆเลยแต่ว่าธรรมชาติสร้างมาให้เหนือธรรมชาติให้เหนือความธรรมดาค่ะไปชมกันเลยค่ะ ไม่จบไม่ตกไม่จบนะคะมาต่อกันที่ต้นนี้เลยต้น เค สาม วันนี้จะเอาให้ล่วงต้นไม้ให้ได้เลยนะคะ เค สาม นะคะเป็นต้นไม้โบราณรับรองอันเนี้ยปลูกยังไงก็ไม่ตายเอาไปไว้เฉยๆก็ไม่ตายแต่มีความโดดเด่นมีความพิเศษมะขามโบราณไม่ใช่ทรงปกติทรงเอ็นเอ็นไม่พอมีความบริดมีความพลิ้วเห็นไหมคะบิดเป็นเกลียวม้วนเหมือนผมเลยมวยเหมือนผมเลยค่ะเนี่ย ซึ่งต้นไม้อะเขามีความสวยมีความธรรมชาติอยู่แล้วเห็นไหมคะเหมาะกับเป็นต้นไม้ลีลาอย่างที่เฟิร์นบอกแถมด้านบนนะคะจะมีเป็นรูเล็กๆจะคล้ายๆกับสายตาสายตาที่มองออกมานั่นเองค่ะต้นนี้เขาก็มีความโดดเด่นอยู่เหมือนกันนะคะส่วนราคาของต้นนี้ก็ไม่แรงส่วนทางด้านข้างเห็นไหม มีมีแถมมาให้นิดนึงนะคะก็คือน่าจะเป็นต้นตะโกค่ะที่อยู่ในกอเดียวกันแล้วขุดมาแล้วก็ขุดขึ้นมาทั้งสองต้นเลยนะคะแต่ความโดดเด่นของเจ้าต้นมะขามเนี่ยมะขามโบราณเนี่ยคือมีความบิดเกลียวแล้วก็ด้านบนเห็นไหมเขาพันกันเป็นเกลียวสวยงามมากๆเป็นเกลียวที่เด่นชัดเลยแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้มีอีกมีอีกเดี๋ยวไปชมกันวันนี้เฟิร์นจะต้องตดต้นไม้ให้ดูให้ได้แหละเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปเลยค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่จะบอกว่าเป็นต้นไม้ทรงลีลาดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคนจะลีลาสวยกว่านิดนึงนะคะ ต้นนี้นะคะชื่อต้นว่าพูนซับค่ะ ลักษณะต้นของเขาด้านล่างนะคะ จะโชว์รากที่สวยงามมากๆเลยเห็นไหมคะ และลักษณะต้นเป็นต้นที่เอียงเอ็นโค้งนะคะ ไปทางนู้นเลย ด้านบนก็จะมีพุ่มนะคะ สวยๆสำหรับให้ร่มเงา ตรงนี้นะคะสำหรับใครที่จะไปเปิดคาเฟ่หรือว่าเอาไปไว้ที่บ้าน สามารถทำเป็นชิงช้า เห็นไหมห้อยเสาสายชิงช้าได้เลยนะคะ นั่งเป็นชิงช้าเบาๆ ใต้ร่มเงานะคะ เก๋ๆ สบายๆ ต้นเนี้ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ มีอีกเดี๋ยวเราไปดูกัน จ้าเอ๋ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ เจ ห้าสิบเก้า เลยค่ะสำหรับไม้มงคลไม้ลีลานะคะ ต้นนี้นะคะเขาเรียกว่าต้นกันเกานั่นเองค่ะ ลักษณะเปลือกนะคะ ก็จะเป็นซี่ๆแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะมีความเป็นโพรงนะคะ ซึ่งไม้ชนิดนี้นะคะ เป็นไม้ที่ติดยากมากๆเลย แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะสำหรับต้นนี้นะคะ เป็นไม้ที่ติดแล้วนะคะ เรามีการดูแลให้มามากกว่าหนึ่งปี รับรองว่าถ้าเอาไปลงดินแล้วรอดแน่นอน ลักษณะพิเศษอยู่ทางด้านบนเห็นไหมคะ จะเป็นคนที่คล้ายๆยืน ยืนลำเอียงเอ็นอยู่ทางนี้นะคะ เห็นไหมทางด้านบนของเฟิร์น ก็จะเป็นไม้ลีลาที่หายากมากๆเลย ยังไม่หมดเพียงแค่ต้นกันเก่านะคะ ยังมีมากกว่าหนึ่งต้นที่ให้เลือกชมเลยค่ะ ถ้าใครสนใจไม้ลีลานะคะ หรือว่าอยากได้แบบไหนสไตล์ไหนสามารถส่งข้อมูลมาสอบถามได้นะคะ ค่ะและนี่นะคะก็จะเป็นต้นสุดท้ายนะคะ ในตระกูลไม้ลีลานะคะ ที่จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ แต่ที่เหลือมีอีกมากมาย ซึ่งเดินวันนี้ทั้งวันก็ไม่หมด ขออุบไว้ก่อนนะคะ ถ้าใครอยากรู้หรือว่าอยากได้ต้นไหนเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้ ต้นนี้รหัสต้นนะคะ เจ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ชื่อต้นของเขาก็คือต้นพอกพูนนั่นเอง ลักษณะลำต้นนะคะ นี่เลย ตรงกลางลำต้นเห็นไหมคะสำหรับใครที่นำไปไว้เนี่ยตรงนี้นะคะสามารถมีประโยชน์ได้หลาย ๆ อย่าง สำหรับจะวางกล้วยไม้นะคะ หรือว่าไม้ประดับสวย ๆ ก็สามารถนำมาตั้งวางตรงนี้ได้ด้วยอีกเช่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นพวกตุ๊กตาตกแต่งประดับบ้านก็ยังนำมาวางได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ถัดขึ้นไปด้านบนนะคะ เห็นไหมทางด้านขวามือของเฟิร์นมองจากไกลๆมองดีๆ เหมือนรูปพญานาคนะอะ มองต้นไม้มองยังไงให้เป็นศิลปะ ต้นนี้เหมือนต้นพญานาคนะ ดูแล้วอ่ะเป็นพญานาคที่ตัวใหญ่เห็นไหมด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหงอนเลยแล้วก็ลำตัวนะคะ ก็จะขดโค้งลงมาด้านล่าง ส่วนทางนี้นะคะ ก็จะเป็นหางของพญานาคนั่นเอง เห็นไหมต้นไม้ลีลาสวยขนาดนี้ไม่มีแล้วมีที่ Open Road ที่เดียวนะคะ ใครที่สนใจต้นไหนนะคะ หรืออยากได้แบบไหนนะคะออเดอร์เข้ามาเยอะๆเลยสามารถหาให้ได้นะคะ ที่ OPENROADGARDEN ของเรา วันนี้นะคะเฟิร์นขอลาแล้วก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครต้องการเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ตลอดเลย หรือว่า inbox เข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ